ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอ่อสำหรับมื้อนี้เป็นวันจันทร์เนาะค่ะเนาะหลายท่านหลายคนที่มีภารกิจที่มีงานประจำก็ต้องไปปฏิบัติหน้าที่ เอ่อสำหรับผู้ที่เป็นข้อ ลาวเป็นข้อฮานอย หุ้นต่างๆก็ฝึกสมองประลองปัญญากันเนาะค่ะเนาะ ส่วนท่านใดที่มีนัดกับเจ๊นางคือตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาท่านผู้ชมคะมื้อนี้จะมี เอ่อคลิป ที่สำหรับพ่อแม่พี่น้องทั้งสปป.ลาว อุบล ยโสธร ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ ทั้งทั้งที่เอ่อใส่เลขล่างเป็นเลข หน้าหกตัวเนาะค่ะเนาะ คือจังครั้งที่แล้ว ออกเจ็ดสี่ครั้ง ก่อนพุ่นห้าห้า ตัวเลขแนวทางชุดนี้สิเป็นชุดสำหรับพ่อแม่พี่น้อง เฮาทางสปป.ลาว ทางอุบลทางยโสทางร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะ แอดมั่นใจว่าจังซั่น ล่างนะคะท่านผู้ชมค่ะเน้นล่าง พ่อแม่พี่น้องเฮาทางสปป.ลาวทาง ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ อุบลยโสธรนะคะ อย่าลืมอย่าพลาดคลิปนี้เนาะค่ะเนาะเอาเดี๋ยวไปเมืองน้ำกันว่าที่ผ่านมาเข้าจริงบ่แล้วก็งวดของมื้อนี้มื้อแลงนี้สิเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะไปดูด้วยกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะมาเบิ่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะที่เป็นที่แอดบอกว่า เอ่อ ชุดนี้ สูตรนี้นะคะ ส่วนมากจะเข้าล่างทางสปป.ลาว จะเข้าล่างหกตัวเนาะค่ะเนาะ จะเข้าล่างหกตัวนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะมึงไปน้ำกันเนาะ หกตัวตรงๆนะคะนี่ ห้าห้า ห้าห้าสี่สามสองสองออกห้าห้า พ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาวทางร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ ยโสธรเมืองอุบลรับทรัพย์นะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ดก็เจ็ดสี่ตรงๆนะคะ ยี่สิบเอ็ดก็เจ็ดสี่ตรงๆล่างทางสปป.ลาวนะคะ ยี่สิบเอ็ดก็ตรงๆส่วนวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่สิเป็นยังไงไปเมืองน้ำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์นะคะอย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะแชร์ออกไปในเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะแชร์ออกไปพ่อแม่พี่น้องเฮาทางสปป.ลาวทางอุบลยโสธรร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ ได้รู้จักตัวเลขแนวทางชุดนี้นำกันเนาะค่ะเนาะ สาเหตุที่แอดบอกว่าสูตรนี้เป็นสูตรล่างทางสปป.ลาวเพราะว่า นางจะเข้าล่างทางสปป.ลาวตลอด บ่ว่าสิเป็นเลขรูดเลขวิ่งบ่ว่าสิเป็นตัวเจาะ นางจะเข้าตลอดมาเนาะค่ะเนาะแล้วเข้าตรงๆด้วย เข้าตรงๆด้วยนะคะ สองสามงวดมาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดนี้สิเป็นจั่งใดมื้อแลงเฮามีลุ้นกันเนาะค่ะเนาะ มื้อแลงเฮามีลุ้นกัน เอ่อตอนนี้ทั้งบ้านแอดยังลมอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะอากาศก็หนาวลม หนาวลม เด็กน้อยนี่เป็นหวัด หลานเหลนหลอนอยู่บ้านของแอดนี่เป็นหวัดกันแซวสะนะคะเพราะว่าอากาศมันลมค่ะท่านผู้ชมค่ะ ลมหนาว ลมหนาวมากเป็นอาทิตย์แล้วนะคะเนาะ บ้านพ่อแม่พี่น้องเฮาเป็นจั่งใดน้อทักทายกันมาแหน่เด้อค่ะเด้อ ทักทายกันมาแหน่ว่า ทางบ้านพ่อแม่พี่น้องเฮาอากาศเป็นจั่งใดหนาวบ่ลมบ่ หรือฝนตก แต่ว่าได้ข่าวว่าทางภาคใต้ ฝนตกน้ำท่วมเขาเจ้าพร้อม ทางภาคเฮาบ่ต้องมาดอกฝนเนาะค่ะเนาะช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องเฮา เอาข้าวขึ้นยุ้งขึ้นฉางค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ให้ได้สบายใจแน่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็อยู่ เอ่อ นาลุง ก็เกี่ยวข้าว แต่ว่าของแอดน่ะเหลือแต่สีข้าวสีแล้วก็ เอาขึ้น เล้าได้นะคะ สีแล้วก็เอาข้าวขึ้นเล้าได้เอาเดี๋ยวท่านผู้ชมค่ะบ่ต้อง พูดพร่ำทำเพลงไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง ชุดล่าง ทางสปป.ลาวคือล่างหกตัวเลขหน้า ของหกตัว ก็คือล่างทั้งสปป.ลาวโอร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์เมืองอุบลยโส ยโสธรเนาะค่ะเนาะเอาไปดูด้วยกันเลยนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะดูเลยค่ะ ตัวเลขแนวทางเจ็ดกับหกตัวรูดตัววิ่ง เจ็ดกับหกตัวรูดตัววิ่งชุดจับคู่มีเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดสาม หกหกหกสาม เอาหกเจ็ดกลับทุกตัวเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ หกหกหกสามแล้วก็สามสามนะคะ เอาลองมึงกับท่านผู้ชมค่ะว่าเมื่อแรงนี่สิเข้า ล่างทั้งสปป.ลาวอีกบ่ เข้าล่างทั้งสปป.ลาวดีหลายแอดก็เลยใส่ชุดนี้ว่า เป็นชุด ล่างทางสปป.ลาวนะคะ พ่อแม่พี่น้องทั้งสปป.ลาว เป็นจั่งใดน้อโชคดีกับแอดบ่นะคะ ถ้าโชคดีทักทายกันมาเด้อค่ะเด้อ ถ้าโชคดีทักทายกันมาเนี่ย วางตอนช่วง ช่วงเดือนกรกฎาหรือสิงหาแอดไปเมืองลาวอยู่ ไปเที่ยว บ่ได้ไปโดนค่ะท่านผู้ชมค่ะไปเช้าบ่ายกลับ พากันไปกราบพระซื่อๆ พี่น้องทั้งสปป.ลาวกับ คึกคืนคือเก่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ สถานที่ที่แอดไปว่าก็คึกคืนคือเก่า เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลย แคปหน้าจอเลยกันนะคะ ชุดนี้เป็นชุดล่างทางสปป.ลาว อุบล ยโสธร ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์นะคะ สิเป็นชุดนี้นะคะ ล่างทางสปป.ลาว ที่ผ่านมาคือตรงๆ แต่ว่ากลับไว้กันเนาะค่ะเนาะกันดีก็แก่ เอาสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนำตัวเลขแนวทางของเจ๊นางไปพิจารณาไปคัดกรองไปเสี่ยงซื้อล่างทางสปป.ลาว พี่น้องทั้งร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ ยโสธร อุบล สามารถนำชุดนี้ไปจัดล่างได้นะคะ อันนี้คือชุดล่าง ก็ขอให้โชคดีก็แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ